วันที่ 13 มิถุนายน 2566 หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ กองกำลังผาเมือง ร่วมกับคณะครู โรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กระทำพิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน ณ กองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ตามโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย โดยมีพันเอกอำนาจ วชิระศักดิ์ โสภานะ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ เป็นประธาน ซึ่งมีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 5 โรงเรียนดังนี้ โรงเรียนบ้านม่วงป๊อก ตำบลแสนไห อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนบ้านถ้ำ ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนบ้านอรุโณทัย ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนบ้านโป่งน้ำร้อน ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์ 1 ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ วริศรา ทินนา ภาพ สินชัย ข่าว